แผลเล็กมากไม่เห็นแผลตัดจริงไหม สวัสดีครับผมแมนนะครับวันนี้เนี่ยแมนก็จะมารีวิวนะครับหลังจากที่แมนนะครับได้ตัดหน้าอกนะครับแล้วก็ดูดไขมันหน้าอกไปนะครับที่เอมาร่าคลินิกนะครับทำกับคุณหมอนิวนะครับทำมาตอนนี้เนี่ยได้สองเดือนแล้วครับก็ก่อนหน้านี้นะครับเวลาเราจะใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะออกมามันจะทำให้เราเนี่ยไม่มั่นใจเวลาเราไม่ว่าเราจะถอดเสื้อหรือว่าเราจะใส่ชุดที่มันรัดรูปหน่อยเนี่ยเราก็จะไม่มั่นใจครับปกติแล้วเนี่ยจริงๆแล้วผมออกกำลังกายตลอดนะครับแต่ว่าปัญหาที่ผมเจอเนี่ยคือผมออกกำลังกายยังไงไม่ว่าจะลดน้ำหนักยังไงเนี่ยมันก็ไม่ลงครับผมก็เลยได้มาปรึกษาคุณหมอที่นี่ครับรู้จักผ่านในในใน Google ครับพอดีผมมีปัญหาแล้วผมก็เลยเข้าไป search ใน Google ซึ่งซึ่งก็มีมีหลายที่มากที่ขึ้นมาแต่ว่าที่ผมเห็นแล้วผมเห็นรีวิวแล้วผมรู้สึกว่าเออมัน มันโอเคนะเข้าไปดูว่าแผลที่เขาผ่าตัดเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็เลยที่นี่เลยครับเลือกที่นี่เลยจริงๆมีความกังวลอยู่บ้างครับแต่ว่าเราก็อยากจะ ให้เรามั่นใจขึ้นครับก็เลยตัดสินใจมาที่นี่เลยครับก็สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาเกิดจากฮอร์โมนหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับคุณหมอแจ้งว่าเออมันเป็นมันมีเนื้อเนื้อนม เพิ่มขึ้นมาครับก็จะใช้วิธีการรักษาโดยการที่ผ่าตัดออกแล้วก็ดูดไขมันตรงส่วนหน้าอกออกครับหลังทำไปก็เล็กลงอย่างเห็นได้ชัดครับแล้วก็ผมก็มั่นใจมากขึ้นนะครับเวลาเราใส่ชุดหรือว่าเราจะถอดเสื้ออะไรเงี้ยเราก็จะมั่นใจมากขึ้นครับหลังจากที่ทำไปนะครับมันก็จะมีอาการเจ็บอยู่ประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับแล้วก็หลังจากสามอาทิตย์เนี่ยผมก็เริ่มกลับมาออกกำลังกายแล้วครับตอนนี้เรียกว่ามั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเวลาเราใส่เสื้อหรือว่าเราจะใส่เสื้อที่มันรัดรูปหน่อยหรือว่าเวลาเราถอดเสื้อเนี่ยเราก็จะมั่นใจมากขึ้นครับ คนรอบข้างเนี่ยก็จะเป็นคนในครอบครัวนะครับเขาก็จะบอกว่าเออ ตัดแล้วมันก็ดูเล็กลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแผลเป็นเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยแทบไม่มีเลยครับผมตรงใต้นี่ครับใต้ บริเวณนี้ครับจริงๆจริงๆคาดคาดไว้ว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะมีแผลเป็นเยอะกว่านี้เพราะผมคิดว่าเอออาจจะต้องแบบเดี๋ยวจะต้องมาทำรอยแผลเป็นอะไรอีกแต่ว่าพอทำพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มันก็ไม่ได้มีรอยแผลเป็นอะไรที่มันสังเกตแบบออกมาได้ชัดเลยไม่จำเป็นต้องใช้เลเซอร์ต่อเลยครับเพราะว่าคุณหมอเนี่ยได้ซ่อนแผลไว้อย่างดีมากนะครับผมแล้วคุณหมอเนี่ยก็มีการแนะนำนะครับแล้วก็ติดตามอาการว่าเราควรจะดูแลปฏิบัติตัวยังไงนะครับจริงๆแล้วก็มีการนัดให้เข้ามาทำทรีทเมนต์ให้ตลอดนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็มีมีทางพี่ๆนะครับให้คำแนะนำคำปรึกษาไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือว่าเรารู้สึกกังวลอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแนะนำเราได้ตลอดครับผมขอบคุณคุณหมอคุณหมอนิวนะครับที่ที่ทำให้ผมเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราออกไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็กล้าที่จะยืดอกมากขึ้น